ถ่ายรูปให้หน่อยเจถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อย สวยไหมแฟร์ป้าแฟร์อื่นป้า อะไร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 เอ้าก็ผลงานน้องๆวันนั้นไงวันนี้เสร็จแบบ 100% แล้ว เดี๋ยว spoil ให้ดู1 2 3เห็นยังเห็นยังเห็นยังอีกรอบหนึ่งรอบนี้ได้เห็นจริงๆแล้วก็ยังไม่เห็นเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูผลงานของน้องกันมีถึง3ชิ้นเลยเด้อ แต่ละผลงานบอกเลยนะคะว่าปังสุดๆ เป็นแลนด์มาร์คใหม่ใจกลางเมืองขอนแก่นติดกับศาลหลักเมือง ใครมาสักการะก็แวะมาถ่ายภาพกันได้ค่ะ และนี่เลยค่ะโครงการ Artizen KKU Edition ซึ่งแสนสิริร่วมกับคณะศิลปกรรมศาสตร์มข.ค่ะ ผลงานชิ้นแรกโดยน้องๆทีม 5 จตุรเทพ จากโครงการ The Base Downtown เหมาะกับวัยรุ่น Gen Z เวอร์อันนี้เป็นตัวแทนของวัยมัธยม ชิ้นที่ 2 สีสันโดนตาโดนใจมาก โดยน้องๆจากทีม Bloom Room จากโครงการ
ดีคอนโดแคมปัส
คอนโดใหม่ใกล้มข.เป็นตัวแทนของวัยมหาลัยค่ะ ชิ้นที่ 3 ชิ้นสุดท้ายค่ะ โดยน้องๆจากทีมกกน.จากโครงการเดอะเบสสีจันทร์ที่ผสมผสานความเป็นอีสานได้อย่างลงตัว ซึ่งเป็นตัวแทนของวัยทำงานค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาถ่ายรูปเช็คอินกันได้นะคะ และก็อย่าลืมติด #
Artizen KKU Edition
#แสนสิริ #FAKKU หรือว่าใครที่แวะมาถ่ายรูปกันแล้วก็คอมเมนต์มาดูด้วยนะคะ